วิวันศรีสุธรรม สวัสดีท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ ดิฉันเจอหมอเทวดาแล้วจริงๆค่ะ เจอกันใน YouTube ติดตามมาตลอด ดูแล้วก็ทำตามคือกินน้ำปัสสาวะกินมาเรื่อยๆอาการเวียนหัวก็ดีขึ้นตามลำดับโอ้หมอเทวดาจริงๆเริ่มทำตามคือกินน้ำใบย่านางปรับร้อนร่างกายทำผิดทำถูกก็ทำมาตลอดนะ ตามตลอดค่ะอาการดีขึ้นตลอดตอนนี้ไม่กินยาโรงพยาบาลแล้วค่ะฉันอยากไปเข้าค่ายมากแต่โรค โควิดระบาดอยู่ <laughs> ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร นะ มีโอกาสก็ค่อยมากันละกันนะคนนอกคอก ที่ดื้อรั้นต่อความชั่วร้ายนะอ๋อชื่อเขา นะ อีกท่านหนึ่ง เนี่ยท่านที่ว่ามานี่เอาไปปฏิบัติตามก็ดีแล้วนะใช้สมุนไพรในตัวแล้วก็ปรับสมดุลร้อนเย็นต่างๆก็เอานะ บำเพ็ญไปมีโอกาสก็ ฟ้าเปิดค่อยมานะ คนนอกคอกที่ดื้อรั้นต่อความชั่วร้าย กราบคารวะอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ สิ่งที่อาจารย์บรรยายและจิตอาสาพาธรรม มีประโยชน์มากๆค่ะ ลดยาลดโรคลดค่าใช้จ่ายลดทุกข์ได้ ดีมากๆค่ะ ถ้าปฏิบัติตามได้ กราบขอบพระคุณอาจารย์และจิตอาสาทุกๆท่าน แต่คนมีวิบากกรรมเยอะมีกิเลสอัตตาเยอะไม่สามารถเข้าถึงยา9เม็ดได้เขาว่างั้นนะ ก็จริงนะก็จริงตามนั้นนะ คุณสติพลจนพัฒนา การฟังพูดเขียน บันทึก การพิจารณาและสนทนาธรรมทำให้เกิดสติปัญญาครับอาจารย์ ยิ่งมองการไกลอะไรก็ไม่เที่ยง หรือหลีกเลี่ยงความจริงสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดจนตายหากใครยังยึดมั่นและอวิชชาโง่ สาวกภูมิว่างั้น ก็ทำให้พ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับนะ อาจารย์ยึดมั่นในประโยชน์จึงได้โปรดสัตว์ที่น่าสงสาร ได้ทำประโยชน์ก็ทำได้ยืนนานธรรมทานหลั่งไหลดังใจปองสาธุครับ จริงอย่างอาจารย์พูดครับคือเน้นเรื่องจิตวิญญาณเป็นหลักตรงกับที่พระเจ้าตรัสว่าจิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวงครับ เน้นจิต 70% วัตถุ 30% ผมก็เชื่อเช่นนั้นครับ จีดีนะเข้าใจดีแล้ว เพราะอะไรถ้าวัตถุมันแก้ปัญหาได้จริงนะถ้าวัตถุมันแก้ปัญหาได้ 70% ขึ้นไปป่านนี้ปัญหาจบในโลกไปแล้วเพราะเขาใช้วัตถุนี่เกินร้อยเลยนะเขาใช้วัตถุเต็มที่เลยในการแก้ปัญหาคนในโลกเนี่ย ใช้วัตถุเต็มที่เลยในการแก้ปัญหา สุดฝีมือเขาแล้วงัด ออกมาเต็มที่แล้ววัตถุทุกอย่าง <coughs> จะแก้ปัญหาทุกใจทุกกายเรื่องร้ายอะไรเขาก็งัดวัตถุมาแก้เต็มที่แล้วปรากฏว่าปัญหามันเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแสดงว่ามันมีฤทธิ์เกินครึ่งไหม ถ้าวัตถุมีฤทธิ์เกินครึ่งนะ ปัญหาในโลกต้องแก้ได้เกินครึ่งใช่ไหมปัญหามันต้องถูกแก้ ได้มากกว่า การเกิดปัญหาใช่ไหมถ้าวัตถุมีฤทธิ์เกินครึ่งแล้วคนในโลกก็เน้นใช้วัตถุแก้ปัญหาอย่างน้อยมันต้องแก้ปัญหาได้เกินครึ่งใช่ไหมมันมีฤทธิ์เกินครึ่ง มันก็ต้องมีน้ำหนักในการแก้ปัญหาได้มากแต่ตอนนี้ปัญหาต่างๆในโลกมันแก้ได้เกินครึ่งไหม มันไม่ได้โอ้โหมันไม่ถึงครึ่งเลย อย่างมากมันแก้ได้ 30% บวกลบ จะเป็นทุกข์ใจเป็นโรคเป็นเรื่องร้ายอะไรมันก็แก้ได้แค่ 30% บวกลบแล้วมันก็จะหมดฤทธิ์ไปเรื่อยๆด้วยดูมันนะมันจะหมดฤทธิ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสังเกตนะวัตถุมันมีฤทธิ์แค่นี้ แค่ 30% บวกลบแล้วมันก็จะลดฤทธิ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าไม่ได้ทำจิตที่ถูกต้อง ไม่ได้ปฏิบัติอริยสัจสี่ใจไร้ทุกข์ใจดีงาม ของเรานี่ไม่ได้ใช้วัตถุเยอะเท่าไหร่เลยแต่เน้นจิตใช่ไหมแพทย์วิถีธรรมเรา ใจไร้ทุกข์ใจดีงามไปเป็นลำดับลำดับลำดับเป็นไง โอ้โหปัญหาเราเพิ่มขึ้นหรือน้อยลง น้อยลงปัญหาเราลดลงลดลงลดลง นั่นแสดงว่าเนี่ยชัดเจนจิตเนี่ย 70% บวกเกินร้อยวัตถุนี่ 30% บวกลบ เราก็ไม่ตีทิ้งวัตถุเราก็ใช้ควบคู่ไปเราก็ได้ 100% บวกเกินร้อย เป็นอย่างนั้นไปดูได้เลยสัจจะเป็นเช่นนั้น นะคุณสาวซิ่งบ้านดอนโอ้นะ ชอบมารายการของคุณหมอพักนี้ดูบ้างเพราะปวดตาค่ะกราบสาธุอาจารย์หมอเขียวค่ะตกลงตกลงอ้าวดีละเอาเท่าที่ นะเท่าที่ติดตามได้เท่าที่ปฏิบัติได้ คุณอุไรมัลลิกา จะทำดีที่ลูกทำได้กราบสาธุค่ะ อาจารย์คือผู้ให้ความรู้ อยู่ที่เราจะเก็บเกี่ยวอะไรได้มากแค่ไหนกราบสาธุค่ะ ตกลง นะดีภาคเปลี่ยนไปแต่ละท่านแต่ละท่าน เฟซบุ๊กกิจกรรมหมอเขียวแพทย์วิถีธรรม คุณสุภารัตน์จันโดนกราบคารวะอาจารย์เจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านค่ะ ร่วมค่ายวันที่2แล้วค่ะฝึกตื่น ตีสี่นะตื่นตีสี่ฝึกหายใจทำโยคะตัวเบาสบายค่ะ ยินดีด้วยดีมีอะไรรายงานมาอย่างนี้แหละนะพี่น้องเราก็รายงานข้อมูลกันเข้ามานะ ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันมีน้ำใจรายงานข้อมูลเข้ามาก็เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นะดี คุณเบส SPK Supply สมัครเข้าค่ายครั้งแรกเมื่อวานค่ะและฟังอาจารย์เกือบทุกวันมานานแล้วค่ะและปฏิบัติในส่วนที่ทำได้แล้วชื่อพันศรีคำมูลอยู่กทมค่ะ ขอบพระคุณท่านอาจารย์และทีมงานมากๆค่ะ ตกลงนะยินดีต้อนรับนะดีมีรายงานมาอย่างเงี้ยดีแล้วนะมีน้ำใจรายงานข้อมูลเข้ามา ดีเป็นประโยชน์ ขอกราบเคารพคารวะท่านอาจารย์และเพื่อนพี่น้องผู้บำเพ็ญทุกท่านค่ะ ความรู้สึกลึกๆเหมือนคำว่าโลกนี้มีโลกหน้ามี แม้จะยังไม่ได้รับรสที่ลึกซึ้งแต่เหมือนจะเห็นได้จากข้างในค่ะอ้าวตกลงอย่างนั้นแหละใช่นะเป็นสัจจะอย่างนั้น YouTube หมอเขียวทีวีคุณจธามาศวันนาน่าจะจุธามาศนะ วันนา กราบคารวะท่านอาจารย์ที่เคารพอย่างสูงยิ่งติดตามอยู่ที่บอสตันอเมริกาและได้สมัครเป็นนักศึกษาแพทย์วิถีธรรมแล้วนะคะ ยินดีด้วยอ้าวสมัครเดี๋ยวกรรมการก็ตรวจสอบนะ ขอเรียนรู้ตามท่านอาจารย์เพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์อีกคนนะครับกราบสาธุค่ะ ยินดียินดีต้อนรับนะ มาเลยท่านใดจะสมัครเป็นนักศึกษาแพทย์วิถีธรรมมาเลยนะ เดี๋ยวกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติตามที่ว่านั่นแหละถ้าผ่านก็ผ่านนะ ถ้ายังไม่ผ่านก็ทำต่อไปอีก <laughs> นะทำคุณสมบัตินั้นตามที่บอกไปนะ คุณฟาร์ม666 Thailand หยุดความกลัวและความอยากได้อยากมีเหลือไว้แค่สิ่งที่ขาดไม่ได้จริงๆถูกต้องดีแล้วดีแล้ว คุณสถานธรรม ฟังทุกวันฟังบ่อยๆจะได้ปฏิบัติได้ถูกขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะตกลง คุณบุษกรวัฒนาพฤกษ์ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูง เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องจิตอาสาทุกท่านค่ะ เข้าค่ายเป็นครั้งที่สองแล้วได้นำความรู้ไปใช้ประโยชน์ทั้งร่างกายและจิตใจเป็นอย่างยิ่งค่ะสาธุค่ะอ้าวดีได้รับประโยชน์กันดี คุณโปยีพีสาธุค่ะกับคำพูดที่สอนสั่งของคุณครูบาอาจารย์สาธุค่ะอาจารย์ได้บวชจิตแล้วอ้าวตกลง อ้าวดี ห้องไลน์ห้องสุขภาพพึ่งตนวิถีธรรมวิถีไทยนะจำนวนคนในห้อง321ท่าน คุณนีเช้านี้ฟังธรรม นะและโยคะเรียบร้อยแล้วกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวและจิตอาสาทุกๆท่านค่ะสาธุค่ะ ยินดีด้วย คุณไก่ นะแม่ไก่ใจดีขอถามค่ะ ฟังทาง Facebook ถ้าไม่มีคำถามไม่ต้องเข้าซูมก็ได้ใช่ไหมคะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะฟังทางไหนก็ได้นะตามสะดวกนะตามสะดวกก็แล้วกัน นะ ยินดีกับทุกท่านที่นะได้รับประโยชน์นะจาก นะหมอเขียวทีวีนะ สื่อสารประกันพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์และก็ค่ายสุขภาพพึ่งตนวิถีธรรมวิถีไทยของเรา นะรายการ นะสุขภาพดีวิถีธรรมวิถีไทยและธรรมะพาพ้นทุกข์วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไป เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน